ทุกคนยังรู้สึกไม่สบอารมณ์กับแอนโทนีเทเลอร์กันอยู่ใช่ไหมครับ ถ้ายังรู้สึกต้องการคำตอบกับเคสนี้วันนี้ FootballMax จะขอเล่าให้ฟังแบบเข้มๆ แต่ก่อนจะไปฟังขอขอบคุณผู้สนับสนุนสักหน่อยนะครับฝากเสื้อยืดสายสตรีทแบรนด์เทนนี่ for everyone every day เสื้อผ้าที่ทุกคนสามารถสวมใส่ได้ที่มาพร้อมกับคุณสมบัติผ้านุ่มสบาย สามารถทนการซักได้ถึง หนึ่งร้อย ครั้ง โดยผ้าปกติจะซีดจะย้วยหลังผ่านการซักไปประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งนะครับ หากทุกท่านสนใจจะลองหามาใส่กันแล้วแล้วก็ ติดต่อได้เลยที่ Facebook และ Shopee search เลยเทนนี่เชิ้ตนะครับณตอนนี้คนที่นั่งฟังมาจนถึงตอนนี้น่าจะหัวร้อนค้างในอารมณ์อยู่แน่ๆนะครับกับการที่ผู้ตัดสินหัวเกลี้ยงแจกใบแดงตรงให้กับคาเซมิโร่ในเกมที่แมนยูไนเต็ดเสมอกับเซาท์แฮมป์ตัน ศูนย์ต่อศูนย์ เมื่อสุดสัปดาห์ก่อน ซึ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากที่ห้องเครื่องแซมบ้านั้นไปเข้าสกัดบอลเน้นนะครับว่าสกัดบอลเพื่อหยุดการเล่นของคาร์ลอส อัลการาซกองกลางชาวอาร์เจนตินมันก็ดูเป็นการเข้าปะทะที่แม่นยำดีนะครับเพราะสิ่งที่คาเซมิโร่จงใจก็คือการเข้าไปที่บอลและฝ่าเท้าที่มาพร้อมกับปุ่มสตาร์ทก็ไปปะทะที่บอลจริงๆแต่ด้วย timing แรงโน้มถ่วง projectile หรือการขับเคลื่อนไปข้างหน้าทำให้เท้าที่โดนบอลของคาเซมิโร่ปลิ้นไปโดนหน้าแข้งของอัลการาซอย่างไม่ตั้งใจการตัดสินแรกของปอลเทเลอร์คือการหยิบใบเหลืองจากกระเป๋ากางเกงชูให้กับคาเซมิโร่มันก็ดูจะเป็นเหลืองแก่ๆซึ่งตอนแรกก็แฟร์ดีนะครับเพราะถ้าไม่โดนอะไรเลยมันจะตกเป็นคำถามมากพอๆกันแต่ก็รู้สึกตังหงิดตังหงิดใจนะครับเมื่อเห็นแข้งเซาท์แฮมป์ตันเข้ามารุมล้อมเทเลอร์กันมากราวกับว่าต้องการบทลงโทษที่มากกว่านั้นอังเดร มาร์ริเนอร์นะครับที่เพิ่งมีประเด็นจากการเมินให้ใบแดงกับริคาร์โด้ เปเรราในจังหวะที่ปะทะใส่ชูเอา เฟลิกซ์ในเกมที่เชลซีบุกไปเยือนเลสเตอร์หนึ่งวันก่อนหน้านั้นวันนี้เขารับหน้าที่เป็นผู้ตัดสินในห้อง วี เอ อาร์ ณ โอลด์แทรฟฟอร์ดซึ่งหลังจากที่เขาเห็นจังหวะปะทะที่เกิดขึ้นเขาก็ส่งสัญญาณมาที่เทเลอร์ว่าอาจจะต้องพิจารณามากกว่าเดิมหรือไม่โดยตัวช่วยที่ชื่อว่า วี เอ อาร์ สำหรับแฟนบอลเกือบทุกทีมในพรีเมียร์ลีกเมื่อเจอกับเหตุการณ์ที่ต้องตัดสินว่าเป็นใบเหลืองหรือใบแดงทุกครั้งที่ วี เอ อาร์ เป็นขั้นตอนสุดท้ายของแต่ละเคสผลของมันมักจะออกมาไม่ตรงใจเกือบทุกครั้งพูดง่ายๆก็คือร้อยละเจ็ดสิบมันมักจะเป็นใบแดงเสมอนั่นเพราะภาพที่ออกมามันดูรุนแรงแม้นักเตะฝั่งตรงข้ามจะไม่ได้ตั้งใจก็ตามแน่นอนว่าเมื่อเทเลอร์ไปเช็คมันด้วยตัวเองและดูซ้ำอยู่ราวๆครึ่งนาทีเขาก็ตัดสินใจเปลี่ยนการตัดสินยกเลิกใบเหลืองและหยิบใบแดงจากกระเป๋าเสื้อชูให้กับคาเซมิโร่ทันทีท่ามกลางความเศร้าที่เห็นได้ชัดจากสีหน้าของแข้งที่เป็นดั่งกระดูกสันหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซีซั่นนี้แน่นอนว่าความรู้สึกของเขานั้นมาจากความไม่ตั้งใจและเขาก็ไม่อยากเชื่อว่าการย้ายมาเล่นในอังกฤษไม่ถึงปีเขาจะโดนใบแดงตรงไปแล้วถึงสองใบในระยะเวลาไม่ถึงสองเดือนเหตุการณ์นี้บอกตามตรงนะครับมันคือการเข้าสกัดที่เป็นอุบัติเหตุถ้าเขาโดนใต้บอลหรือกลางบอลกว่านี้มันอาจจะไม่ปิ้นไปหาสนับแข้งและเนื้อขาของอัลการัสแน่ๆแต่สถานการณ์แบบนั้นมันคงไม่มีใครละเอียดถึงขั้นที่ว่าถ้าล้มไปแล้วจะต้องเสียบไปกลางบอลนะสิ่งที่เกิดขึ้นในการเข้าสกัดแบบนี้มันคือสัญชาตญาณของคนที่ต้องการแย่งมันคืนมาอย่างที่เขาทำมาตลอดกับเรอัลมาดริดคาเซมิโร่รับบทบาทเป็นผู้พิทักษ์คอยปัดกวาดหน้าบ้านให้เรอัลมาดริดมาตลอดสิบฤดูกาลแน่นอนว่าเรารู้ว่าเขาเป็นคนที่เข้าบอลหนักนะครับแต่ส่วนมากเป็นการหนักในเกมเขาโดนใบเหลืองไปทั้งสิ้นเก้าสิบเอ็ดใบในการรับใช้ราชันชุดขาวโดยสี่ใบจากนั้นทำให้เขาโดนไล่ออกไปทั้งสิ้นสองครั้งพูดง่ายๆก็คือการโดนไล่ออกเกิดจากการโดนใบเหลืองสองใบในเกมเดียวเท่านั้นนะครับครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อฤดูกาล สองพั พันสิบแปด สองพันสิบเก้า เกมเมื่อวันที่ สิบ มีนาคมปี สองพันสิบเก้า พบกับเรอัลบายาโดลิดเริ่มจากการโดนใบเหลืองในนาทีที่ หกสิบเก้า ก่อนจะมาโดนซ้ำในนาทีที่ แปดสิบ ซึ่งสุดท้ายก็ไม่ได้ส่งผลอะไรกับผลการแข่งขันนะครับพอมาดริดเอาชนะไปได้ สี่ต่อหนึ่ง การโดนไล่ออกครั้งที่ สอง เกิดขึ้นในเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในศึกเอลกลาซิโกที่เอสตาดิโออัลเฟรโด ดิสเตฟานโนเริ่มจากการที่เขานั้นล้มตัวกวาดใส่ลิโอเนล เมสซี่ตรงกลางสนามรับเหลืองแรกจากเคซุสกิลมันซาโนในนาทีที่ แปดสิบเก้า จากนั้นให้หลังไม่ถึง สอง นาทีนะครับคาเซมิโร่ก็เข้าผิดจังหวะใส่ออสการ์มินเกซ่าโดนเหลืองที่ สอง จนได้ แต่สุดท้ายทีมก็ชนะอยู่ดีด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง สามร้อยสามสิบหก เกมกับเรอัลมาดริดโดนไล่ออก สอง ครั้งโดยที่ไม่มีครั้งใดเลยที่เป็นใบแดงโดยตรงมันแสดงให้เราเห็นในหลาย ๆ อย่างอาจจะเป็นเพราะความแม่นยำในการเข้าปะทะของเขาผู้ตัดสินลาลีกาหรือบอลยุโรปอาจจะมีมาตรฐานที่ชัดเจนกว่าหรืออาจจะเป็นการตัดสินที่ไร้มาตรฐานของพรีเมียร์ลีกที่ไม่ใช่แค่แมนยูที่เจอทีมอย่างอาร์เซนอลก็เป็นฝั่งที่ถูกกระทำอยู่บ่อยๆรวมถึงทุกทีมก็น่าจะเจอกับการตัดสินที่ไม่เหมือนกันกับดุลพินิจของผู้ตัดสินต่างกรรมต่างวาระสองใบแดงตรงที่คาเซมิโร่เจอต่างมาจากดุลพินิจของกรรมการทั้งคู่ซึ่งก็เริ่มจากการเช็ค วี เอ อาร์ เช่นกันนะครับครั้งแรกที่บีบคอวิลพิวในเกมกับพาเลสเมื่อดูภาพช้ามันก็ดูรุนแรงจริงๆไม่ว่าเจตนาจะเป็นอย่างไรเช่นเดียวกันกับล่าสุดเขาไม่ตั้งใจนะครับแต่เท้าเปลี่ยนไปปาดใส่ขาคู่แข่งก็เป็นภาพที่รุนแรงเหมือนกันนั่นแหละครับถ้าถามว่าควรเป็นใบแดงหรือไม่แน่นอนว่าตามกฎกติกาภาพช้าที่แสดงให้เห็นนั้นมันก็อยู่ในเกณฑ์ที่ให้ได้แต่อย่างที่บอกนั่นแหละครับถ้าดูจากเจตนามันก็ถือว่าเป็นใบแดงที่ใจร้ายสำหรับแฟนบอลเช่นเดียวกันผู้ตัดสินตัดสินแบบนี้ไม่ผิดนะครับแต่สิ่งที่ผิดก็คือการไม่รักษามาตรฐานของพวกเขาที่สร้างบทสรุปในแต่ละเคสที่ไม่เหมือนกันแม้ภาพที่เห็นมันจะซ้ำกันในหลายๆเกมก็ตามส่วนในเคสของคาเซมิโร่แฟนผีต่างรู้กันดีว่าการที่เขาเล่นหนักก็เพื่อสร้างคุณภาพและมาตรฐานให้กับทีมในแดนกลางสองใบแดงที่เขาโดนมาจากความพยายามที่จะเอาชนะทั้งสิ้นแม้หนแรกจะดูผิดแผกไปหน่อยแต่ไม่มีอะไรที่จะทำให้เราไม่ให้อภัยเขาถึงแม้เขาจะพลาดเกมกับทีมในฟุตบอลอังกฤษไปถึง สี่ เกมนับจากนี้ก็ตามโดยเกมที่เขาจะไม่ได้ลงสนามจะเริ่มตั้งแต่เกมกับฟูลแลมในศึก เอฟ เอ ครับและเกมพรีเมียร์ลีกสามเกมที่จะพบกับนิวคาสเซิลเบรนท์ฟอร์ดและเอเวอร์ตันหลังช่วงพักเบรกทีมชาติหรือราวๆตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนเป็นต้นไปแต่ถ้ามีการอุทธรณ์เกิดขึ้นก็อาจจะลดหย่อนได้บ้างนะครับซึ่งดูเหมือนว่าอาจจะต้องลุ้นกันหน่อยนะครับเพราะขณะที่ผมกำลังทำเรื่องนี้อยู่เนี่ยมีข่าวออกมาว่าแมนยูอาจจะไม่อุทธรณ์แต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าเรื่องนี้จะไปจบที่ตรงไหนและหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล ฟุตบอลแม็กซ์